ครับสวัสดีครับนี่ชื่อช่างแมวครับก็อยู่ที่ บ้านลำพานตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับอยู่ที่สวนของพ่อกับแม่นะครับ ก็จะมา เอ่อเอาผักบุ้งแก้วไปปลูกที่บ่อแล้วก็ ที่ว่าจะทำเป็นนาผักบุ้งด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีปลูกไปแล้วนะครับ บางส่วน แก้วที่เพาะไว้ มันจะเยอะอยู่นะครับที่เยอะกว่านี้อยู่ นี่ผักบุ้งจีน ทีนี้มันก็จะถอนนะครับ พอดีเมื่อคืนฝนตกหนักนะ จะเอาไป ลงที่บ่อ ก็มีรากแล้วยาวแล้วนะครับที่เพาะไว้ จะทำเป็นนาผักบุ้งนะครับผักบุ้ง ผักบุ้งแก้วไทย มีปนกับผักบุ้งจีนอยู่มั้ง ใบมันจะใหญ่ๆ ถ้าผักบุ้งจีนจะใบเรียวๆเล็กๆนะฮะ นี่ก็มีตัดตัดไปกินแล้วนะครับ ตัดยอดไปกินแล้วบ้างนะครับ นี่ผักบุ้งจีน จีนไม่ไป มันจะมีปนกันอยู่นะบางที เอาผักบุ้งผักบุ้งแก้วไทย จีนใบเล็กๆนะฮะ สังเกตง่าย แก้วนี้มันจะดูมัน ก้านจะโตหน่อยนะฮะ มองง่ายก็คือ มีน้ำหนักนะครับน้ำหนักแล้วก็ ก้านใหญ่ค่อนข้างจะใหญ่ ก็คิดว่าจะเป็นทำเป็นนาผักบุ้งนะครับแล้วก็ จะเลี้ยงกบในนา โอเคแล้วตอนนี้เขาจะปลูกอย่างอื่น น่าจะใช่หมดแล้วมั้ง ใช่ไม่ใช่ก็ไปทั้งหมดนะครับ ปลูกอย่างอื่นได้นะครับอ๋อจีนไปแล้วด้วยแล้วกัน โอเคหมดแล้วนะครับ นี่ว่าจะหว่านเมล็ดอย่างอื่นแทนนะครับ ส่วนข้างก่อนนี้มันก็มีหว่านใน เมล็ดไอ้นี่ไว้ฟ้าทลายโจรนะครับ ที่ได้จากต้นนี้นะฮะ ขยายพันธุ์นะฮะก็เนี่ย หว่านลงแปลงนี่แหละ นะครับ เริ่มงอกแล้วนะครับฟ้าทลายโจร แล้วก็จะมี ไม่แน่ใจเป็นเป็นส้มเขียวหวานหรือเป็น ไอ้ ส้มโอนะครับที่หว่านไว้ก็มีเมล็ดมะละกอ ต่างๆหว่านปะปนไว้ในนี้แหละในแปลง แปลงผักนี่แหละครับ ก็จะมีหนอนชอนชัยหน่อยนะ โอเค มะนาวก็มีละเดี๋ยวปีหน้าถึงจะตอนนะครับ มะนาวแป้น ลำต้นก็โตกว่านี้อีกหน่อย ก็จะตอนปลูกที่สวน รอบนี้ก็ ก็จะมีทูนขาวนะครับ ดูผักกัน ทูนขาวก็มีผักคาดนะครับผักคาด ใส่อ่อมกบนะครับ ก็มีฟัก ฟักกบนะฮะ เริ่มเลื้อยขึ้นออกดอก ออกลูกแล้วนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะมีกล้วยที่ปลูกด้วย ตรงนี้จะได้ ปุ๋ยคอกจากโคนต้นมะนาวไปนะครับรู้สึกว่าโตมาก รู้สึกจะเท่ากับ อันนี้กล้วยน้ำว้าธรรมดาแหละ แต่ว่ามันได้อานิสงส์จากปุ๋ยคอกที่ รู้สึกโตมากนะครับ สูงก็สี่เมตรได้ นี่นะ สามสามสี่เมตรอยู่นะครับกล้วย ก็จะเท่ากับ กล้วย ดินภูเขาไฟเลยนะครับคือประมาณนี้ นะครับที่ช่างแมวทดลอง ก็ได้อานิสงส์น้ำจากบ่อ ไอ้น้ำจากรถผักนะด้วย ก็เลย เครือนี้ก็เป็นเป็นเมตรอยู่นะครับ ก็สรุปว่าดินดินทรายนี่ก็ โอเคอยู่นะตรงนี้ ไอ้ตรงโน้นไอ้ถ้าธรรมดาจะเท่านี้นะครับ ปกติถ้าไม่ได้ปุ๋ยจะเครือเท่านี้ เครือไม่ใหญ่มาก ลำต้นก็ประมาณสองเมตรนะครับ ได้ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอก บัวใช่ไหมใส่ปุ๋ยคอกต้นมะนาวประมาณสองสองกระสอบนะครับ นี่ฮะ กล้วยน้ำว้าธรรมดาก็กลายเป็นกล้วยพันธุ์นะครับ แล้วก็ได้น้ำจากสปริงเกอร์ด้วย น้ำจากนี่นะ รถ โตเลยครับ ส่วนนี้ก็วางระบบท่อไว้นะ เดี๋ยวพลัมก็ฝนตกใส่พอดีนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวพลัมก็ ประมาณยี่สิบห้าต้นนะครับ นี่นะที่เอามา โอเค ก็จะใช้เป็นระบบสายน้ำหยดแล้วครับ มีสายน้ำหยดเดิมอยู่ ต่อท่อท่อเดิมท่อเก่านะครับ นิ้วสอง ใส่หัวนะครับหัวเอาไว้เสียบสายสปริงเกอร์ไอ้หัวสายน้ำหยด ไว้สามหัวแล้วก๊อกหนึ่งอัน ตรงนี้ ก็ใช้ต่อตรง ลด ไอ้หนึ่งนิ้วลงพวกสี่หุ่นแล้วก็บอลวาล์ว พี ซี สี่หุ่น แล้วก็นั่นแหละ ข้องอเกลียวในแล้วก็ต่อด้วย ที่เสียบ หัวน้ำหยดหรือสายยางนะฮะ โอเค ไปที่บ่อกันนะ สับปะรดน้องสาวก็เอาหญ้าออก สวยงามนะครับ ดินทราย กิมซุงนะครับ อันนี้ก็นี่ก็คือระบบท่อ ขาเหลืองที่เอามากระปุกนี่นะ ท่อเก่ามาเสียบเสียบ ลดได้เท่านี้สปริงเกอร์ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะฮะโซลาร์เซลล์ แล้วก็ปั๊ม ได้แค่นี้พอดีฝนตกนะครับ เทวดาช่วย โอเคตอนนั้นก็มีปลูกไว้นะครับ วันก่อนนะครับเอามาเสียบตอนกลางคืนวันนี้ฟ้าครึ้มนะครับ ฝนตกพอดีฝนเพิ่งตกไปเมื่อคืน ก็เอานี่แหละที่เพาะไว้นั่นแหละ อันนี้ปลูกริมบ่อแล้วก็มี อ่า ก่อนนี้ก็มีเอาผักกระเฉดมาลงฮะ แล้วก็ผักบุ้งนะครับต่างๆ ตรงบ่อนี่นะ ตอนนี้กำลังนี่แหละให้มันมีธรรมชาติให้มีป่ามีที่หลบซ่อนนะหญ้าน้ำเนี่ยอะไร ต่างๆแล้วก็มีผักกระเฉดมีผักบุ้ง อันนี้มีอะไร ปูนะครับนี่ ปู อ๋อนี่เรา ปูกำลังกัดกอหญ้านะครับ ไปแล้ว ส่วนนาผักบุ้งตัวนี้เป็นบ่อปลานะครับพอเลี้ยงปลาเลี้ยง ตัวนี้นาผักบุ้งที่คิดไว้ อนาคตก็จะเป็นเลี้ยงกบด้วยนะครับในนาผักบุ้งนะครับ นะก็จะเหน็บเหน็บผักบุ้งนี่แหละ แรงก็จะ เอาน้ำบาดาลมาเสริมนะครับ อาจจะมีแห้งมีอะไรบ้างนะครับ มันมีน้ำอยู่แล้วใช้นิ้วกดเลยนะครับ ที่นี่เป็นผักบุ้งจีนนะ ปนมา ข้างในก็มีหลายๆอย่างก็กัน มาก็ปลูกเลยนะครับ ถ้าน้ำแห้งก็ต้องเปิดน้ำบาดาลมาให้เขาด้วย งั้นผักบุ้งจะตายนะครับ ถ้าแรงมาก เลื้อยไป กันปลูก ใช้นิ้วกดลงไปเลย นี่ฝนตกเมื่อคืนนะเนี่ย ผมกับหญ้านี่แหละ หญ้าก็เอาไว้พรางแสงนะครับ ปลูกรอบไปนู่นแหละ เดี๋ยวขอปลูกแป๊บนึง แดดร้อนปลูกไม่ได้ฮะ ครึมๆปลูกได้ แต่ว่าบุ้งตายนะครับ ฝั่งนี้ก็เหน็บไปละ รอบบ่อนะครับ ก็อันนี้ก็มีปลูกไว้ผักบุ้งสี ผักบุ้งนานะฮะ ตอนนี้เป็นผักบุ้งแก้ว นี่คลองน้ำไหล น้ำล้นจากบ่อก็ให้ไหลออกจากนี้นะ ตอนแรกว่าจะท่อมาใส่ยังไม่ใส่อยู่เลย โอเคแล้วก็ตรงนี้ก็มีปลูกปาล์มนะครับตรงที่น้ำท่วม เพิ่งมาปลูกเมื่อเช้านี่แหละ มาจากศรีสะเกษนั่นแหละขุดๆมา ปนกับอินทผลัมมา แล้วก็นี่ผักบุ้งจีนมีปลูกก่อนหน้านี้นะครับ ปลูกเมล็ดนะตัวนี้ แต่มันสู้ผักบุ้งแก้วไทยไม่ได้ ใบมันเล็กนะครับ เลย ผักบุ้ง แก้วไทยเราดีกว่า ปลูกหลายผักไว้นะครับ เอาไว้กิน เหลือ เหลือกินก็ค่อยขายนะครับ ตาม เศรษฐกิจพอเพียง ที่ในหลวงท่านทรงตรัสไว้นะครับรัชกาลที่เก้า ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับ ก็ปลูกตรงคะนานี่แหละ ใช่ไหมว่ามองเป็นคะนาแล้วกันเพราะว่า ปั้นขึ้นมาใหม่นะตรงนี้ ตอนนี้กลายเป็นคะนาผักบุ้งไปแล้ว ตรงที่มีน้ำนี่แหละ โอ้ฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้ไม่มีหญ้าคา มันเลื้อยไปทางนี้ จริงตรงนี้ก็มีเสียบผักบุ้งจีนไว้นะ แต่ไม่รู้น้ำมันมาท่วม ตายหรือเปล่านะ อ๋อนี่ ผักบุ้งจีนอยู่ ขึ้นบางบางบางจุดอยู่ แต่ปลูกเป็นลำต้นนี้จะดีกว่า น้ำท่วมก็ไม่น่าจะตาย ใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวให้เขาขยายพันธุ์ เลย ค่อยปลูกเดี๋ยวมันก็น่าจะเต็มครับ ขอให้มีน้ำ หน้าแล้งน้ำอย่าแห้งกันนั่นเอง ก็น่าจะรอดอยู่ ถ้าไม่มีน้ำก็ ส่วนมากปลูกอะไรก็จะไม่รอดนะครับส่วนมาก หน้าแล้งฮะมันต้องมีน้ำบ้าง ให้เขาเจริญเติบโตนะ ผักบุ้งก็ อนาคตหน้าผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งจีน ผักบุ้งแก้ว ปะปนกันไป จะเลื้อยได้ขนาดไหนนะ แต่ผักบุ้งแก้วน่าจะเลื้อยดีกว่านะ ก็ลองหลายๆอย่างครับ มีผักปลอดสารไว้กิน เพราะเราปลูกเอง ก็จะดีกว่า รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ โอเคใกล้ละ นี่น่าจะเป็นผักบุ้งจีนนะ ใช้นิ้วจิ้มลงไปนี่แหละ โอเค ใกล้ละ สี่ห้าต้น เอาละโครงการหน้าผักบุ้งช่างแมว เรียบร้อยครับ ที่ลำห้วยก็มี เสริมปลูกต้นปาล์มนะครับ ฝั่งนั้นเขาก็มีปาล์มกันให้ปลูก เล็กๆน้อยๆให้มีทุกอย่าง นะครับที่สวน อย่าให้ที่ว่างเปล่า หญ้าก็ให้ให้วัวกินได้นะตรงนี้ แต่อนาคตก็คือโครงการก็คือนานาผักบุ้ง นะครับ นาผักบุ้งเลี้ยงกบนะครับ ป่าทั้งนี้ โอเคครับยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณค่ารับชมงาน ช่วงนี้ช่างมาก็ลุยสวนนะครับแต่ ช่วงนี้ตั้งแต่ติดโควิดมาก็รู้สึกท้อแท้นะครับบางที ก็ขออยู่ไร่อยู่สวนสักพักนะครับ ดูกันว่าจะยังไงต่อนะครับ